ອັນນັ້ນຊອງເທົ່າໃດຫັ້ນ?
ตัวใด ตัวนี้
ນີ້ສາມອັນນີ້ນະ.
อันนี้อ่ะ สามอันนี้ถืกอยู่ 40,000. 199,000.
199,000 199,000 ຫວາ?
ໂດຍ.
ໄລ່ຫຼຸດໃຫ້ລະຕິ?
ຫຼຸດໃຫ້ແລ້ວ ບໍ່ໄລ່ກາຍນະ.
ສະບາຍດີທຸກຄົນ ມື້ນີ້ມາພົບກັບຈາຈາໃນຊ່ອງ จะจา สาวลาว ມື້ນີ້ຈາຈາຊິພາທຸກຄົນໄປສຳຫຼວດຕະຫຼາດເນາະທຸกคนเนาะ ໄປເບິ່ງວ່າທີ່ຮ້ານຄ້າຢູ່ປະເທດລາວ ມັກໃຊ້ສິນຄ້າຫຍັງທີ່ມາວາງຂາຍຢູ່ທີ່ຮ້ານຫຼາຍທີ່ສຸດເນາະທຸกคนเนาะ. ດຽວເຮົາຊິໄປເບິ່ງນຳກັນວ່າທີ່ຮ້ານຄ້າມີຫຍັງເນາະ ແລ້ວຈາຈາກໍຊິໄປຊື້ເຄື່ອງສຳອາງນຳເນາະ. ຊິພາທຸກຄົນໄປຊັອບປິງເລີຍ <laughs> ຖືໂອກາດພາທຸກຄົນໄປຊັອບປິງເນາະ ຊື້ເຄື່ອງສຳອາງ ແລ້ວກໍເຄື່ອງໃຊ້ຊີວິດປະຈຳວັນເນາະທຸกคนเนาะ. ແລ້ວເຮົາກໍຊິໄປສຳຫຼວດວ່າສິນຄ້າມັນຊິມີຂອງປະເທດໃດເນາະ ຫຼາຍກວ່າໝູ່. ດຽວເຮົາໄປຕະຫຼາດພ້ອມກັນເລີຍ. ຕອນນີ້ຈາຈາກໍມາຮອດຕະຫຼາດຫົວຂົວແລ້ວເນາະທຸກຄົນເນາະ ແຕ່ວ່າຈາຈາຊິຈອດລົດໄວ້ຂ້າງນອກເນາະ. ນີ້ເຮົາມາເຈີຮ້ານເຄື່ອງສຳອາງເນາະ ດຽວເຮົາຊິຍ່າງເລາະກ່ອນ. ດຽວເຮົາຊິລອງຍ່າງມາຮ້ານນີ້ເນາະ ຮ້ານນີ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ. ອັນນີ້ຈະສັງເກດເລີຍເນາະທຸກຄົນເນາະ ມັນຈະເປັນສິນຄ້າໄທໝົດເລີຍ. ດຽວນະ ຈາຈາເລາະເບິ່ງກ່ອນເນາະວ່າຊິເອົາຕົວໃດເນາະ 35. ເຈີແລ້ວ. ອັນນີ້ຈະເປັນຄຣີມນວດຜົມ. ອັນໂຕນີ້ເປັນຄຣີມນວດຜົມຫວາ? ໂຕນີ້ເປັນມາກໜ້າເນາະທຸກຄົນເນາະ. ໂອ້ ມີແຕ່ກັບໃຫຍ່. ໂຕອັນເປັນຄຣີມນວດຜົມກັບນ້ອຍບໍ່ມີຫວາ?
ນ້ອຍຕົວນີ້.
ຕົວນ້ອຍຕົວໃດ?
ດຽວສີນີ້ໝົດແລ້ວ ຍັງແຕ່ສີຂຽວ.
ຍັງແຕ່ສີຂຽວຫວາ?
ແມ່ນ.
อันนี้ก็สิเป็นของไทยเนาะทุกคนเนาะ
แปรงสีฟันเจ้าบ่มีหว่ะ เป็นสีฟันนอกเด้อ อยู่นอก
ตัวนี้ก็ใส่คักอยู่อ่ะ
ค่ะตัวนี้ใจดี เอาเบิ่งได้เด้อ
ซื้ออย่างด้วยมื้อนี้
ตัวนี้เป็นมักไม้หลวงเดี๋ยวเรารอเบิ่งก่อนเนาะ
แปลแล้วนะ ตาเบิ่งเลยมันก็
เนาะเราได้น้ำมันทาพี่แล้วทุกคน เดี๋ยวเราสิมาเบิ่งกับแป้ง
จับมาแล้วนะ จะได้อันไหน เราเบิ่งเนาะเราเบิ่ง แล้วก็มาบอกแล้วบอกจะไม่ได้
กับแป้งที่ฝั่งนี้
มันลืมหนังว่า ที่เขาเอา
เดี๋ยวเราสิเลือกเบิ่งก่อนเนาะสิบ่เอาตัวแพงหลายปานใด
ยังเหลือดี2,000เราลืม เหลือไปบางที่แม่ แม่นจะได้กลับมาอีก
อืม
แต่บ่ไกลมาถามดีบี2,000
เอาเบิ่งเนาะ อันนี้กลับเท่าไหร่นี่
35อาจจะกลับ แค่ซื้อเด้อล็อกหน้ามาแล้วก็ไล่ให้38เลยเด้อ
อุ้ยเราก็มาหานเก่าคือเก่าหั่นแหละ
แม่นเงินบาทสูงหลายมื้อนี้360,000อันนี้ยังเป็นตัวเก่าแค่ซื้อรถ
บ่ว่า360ล่ะ
แม่นมีเอามาแลกเด้อไอ้สิซื้อไว้จะค้างเครื่องมื้อแลงนี่
เอาอันเมื่อกี้นี่เขาวางไว้นี่เออ
หน่อย
พอนอันนี้กลับเท่าไหร่นี่ เอาขึ้น2 4,000แล้ววะ
แม่น
วีเลย
ก็สีบัว3,000
เลยราคาเก่าก็ดีตัว
นี่เลยให้ 3,000ก็ได้บ่หลุดจับมาแล้ว
บลุด
หน่อยซอง3,000
โอ้ย
3,000บ่หลุดจับมาแล้ว
กลับเด็กกลับเท่าไหร่
กลับนึงหวะ18,000
มีจักอัน
มี6อันเอาเป็นกลับเนาะ
3 6 18 3,000คือเก่าเนาะ
แม่น
บ่กระลุดแล้วเนาะจึงสิเอา
ลดแล้วปกติอันเอ้ยลดให้แล้ว3,000หั้นนะปกติขายย่อยจะขาย 4,000
เป็นกลับ บ่ เขาเอาเป็นกลับรุ่นให้ดูหันสิเอาเป็นกลับ
17นำแนะนำ2,000ซื้อมา15แล้ว
15ดูหัน
บ่ได้ซื้อมาแล้วช่วงนี้แฮงบ่มีเครื่องหากะมานี่เด้อ
อุ้ย ฉันจะเอาเป็นซองซะ
หนูเอาเป็นซองก่อนก็ได้เอา3ซองก่อนก็ได้นะ
เอาซองพอละ
อืม
เอาซองสองก่อนจ้ะ
เอาแต่ใดเพิ่ม เริ่มมาแล้วนะ
เฮามาต่อราคาแม่ค้าเนาะทุกคนอ่ะนี่ แม่ค้าเพิ่นก็สิใจดีอยู่เนาะแต่ว่าต่อได้เนาะลดบ่ได้ <laughs> บ่หยอกเด้อ
ก็ลดได้อยู่
ลดได้อยู่ลดได้หน่อยนึงเนาะ
น้อย แต่ใดลดได้หลายก็ลดแต่ใดได้น้อยก็ปันกันเอา
<laughs>
ยาซ่าเด้คือเปล่าเริ่มมาไหม
เดี๋ยว เดี๋ยวเบิ่งก่อน
ยาซ่าบ่น้ำหอม
น้ำหอมเบิ่งน้ำยาปรับผ้านุ่มก่อนเนาะ
คิดจังบ่
จะสิใส่สีนี้เนาะ
อุดหนุนนะ
แล้วก็แฟบ แฟบท่องเท่าไหร่นี่นะ
60 จะมาแล้วนะ สามถุง โบ ตัวนี้บุได้ขาย
เนาะเดี๋ยวเราสิไปไล่ราคาก่อนเนาะ
ขายบ่ดีแน่เงินสูง
ตอนนี้เราให้แม่ค้าไล่ราคาเนาะทุกคนเนาะ อันนั้นซองเท่าไหร่ฮัน
ตัวใด
แม่ค้าสามอันนี้นะ
อันนี้ว่าสามอันนี้ถืออยู่ 40,000 199,000
199,000 199,000อ่ะ
โดย
ไล่รุ่นให้ละตี
ลดให้แล้วบ่รายการนะ
<laughs> เดี๋ยวจะจ่ายสิจ่ายเงินก่อนนะทุกคนเนาะ ทุกคนเนาะตอนนี้จะจ่ากลับมาห้องแล้วนะทุกคนเนาะนี่ เนาะเราซื้อมา เลือกเอาเลือกเอาทุกคน <laughs> พัดมาไล่เงินเงินกาย จะจ่าเอางบไปประมาณ200,000ทุกคน แล้วห้องเลือกเครื่องมาแล้วเนาะ มูบอกว่าเท่าไหร่ 199,000 กีบถ้าว่าจะจ่าเอารถจักรเข้าไปฝากอยู่บอนอันตลาดเนาะคือบอกเลยว่าบ่มีเงินอันจ่ายค่าฝาก เรื่องเงิน1,000 กีบ 1,000 กีบทุกคนเนาะกลับมานี่ จะจากกระซื้ออันนี้ น้ำมันทาผิวเนาะอันนี้25,000เพราะว่าบ่เลือกตัวแพงเนาะ <laughs> ใส่ตัวมันถูกแต่ว่าเราต้องได้ใส่ อันนี้ก็เป็นขัดผิว อันนี้ก็เป็นแฟบเนาะทุกคนเนาะ แฟบก็ใส่แฟบไทยคือกัน ใส่แฟบไทยเนาะ อันนี้น้ำยาปรับผ้านุ่มเนาะ อันนี้ก็เป็นกระแปงเนาะ อันนี้จะเป็นฮองพื้น อันนี้ก็เป็นพร เนาะจ้าจาสีเฮ็ดสูตรใหม่เด้อทุกคนนี่จ้าจาเห็นอยู่ TikTok เนาะทุกคนเนาะนี่เนาะเดี๋ยวจ้าจาให้เบิ่งเห็นอยู่ TikTok เนาะว่าเอา5ซองที่ปนกันเนาะทุกคนเนาะแล้วเฮ็ดให้หน้าเด้งเด้อแต่ว่าฟ้าวบ่ฟ้าวใส่น้ำจ้าจาเนาะให้จ้าจาลองก่อนเนาะบ่ฮู้ว่าใส่แล้วอันหน้าเนาะสิสิวลดบ่หรือว่า <laughs> สิเพิ่มสิวเราต้องลองเสี่ยงเบิ่งก่อนเนาะเดี๋ยวจ้าจาสิไปเอาอันกับกระปุกที่เราบ่ได้ใส่เนาะทุกคนเนาะมาบีบปนกันแล้วเราสิคนๆเนาะแล้วเราสิมาลองใส่เบิ่งว่ามันสิหน้าเด้งหน้าขาวแท้บ่เดี๋ยวเรามาลุ้นนำกันเนาะอันนี้มันจะลองเองเด้อทุกคนเด้อ อันนี้ก็เป็นกระแป้งคือกันเนาะ อันนี้กระแป้งกันน้ำเนาะทุกคนเนาะ นี่เราไปตลาดมื้อนี้ก็บ่ได้หยังหลายเด้อทุกคนเด้อ เพราะว่าเครื่องแพงเนาะอยู่ลาวเครื่องแพงช่วงนี้นะ เดี๋ยวจะจ่าสีป่นอันนี้ก่อนเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยว ถ้าเบิ่งนำกันเนาะ ป่นกันเนาะทุกคนเนาะที่เอาซอกใส่เนาะใส่กระปุกนี้เดี๋ยว ซอกกระปุกนี้มา จะใส่อันนี้ สองทวีตเด้อ บีบลงไป อันนี้น้อยเนาะตีบเนาะ บีบลงไป บีบให้หมดเด้อ บีบให้หมดเด้อทุกคน แล้วเนาะ อันนี้เป็นอันที่สองเนาะทุกคนเนาะ บีบใส่กระปุก
ไปบ้าง
บ่มีกระปุกน้อย
ซื้อกล่องยากันน้อย
นี่ว่ะ
นี่ ก็
นี่แหละเอากระปุกเก่านี่แหละจึงได้ซิ บีบลงไป เนาะ นี่ซองที่3เนาะทุกคนเนาะ
สงสารมันจังเลยทำไมมัน
ดูว่าหน้าจะเป็นยังไง
ปิดแล้ว
ขันงามให้นำกันเด้อ ยินไหม ขันงามเราพากันไม่ให้นำกันเด้อ
ขี้ลายดิ
ขันขี้ลายก็ หน้าฉันพังคนเดียว บ่ขี้ลายดอกซื้อมันเงินมากลาย อันนี้ซองที่3เนาะทุกคนเนาะ เอ้ยซองที่4 <laughs> นับผิด บีบลงไป
อย่างนี้
นี่เนาะอันนี้เป็นซองที่5เนาะทุกคนเนาะ
เอาให้ดังขึ้นก็
เว้าไล่ว่าจะเปิดดังๆเลยนะ เว้าไล่แฮะเปิดดังๆ เห็นไหม
คืนวัน
เนาะบีบก่อนนะทุกคนเนาะ
หน้าใส่วันนี้จื้อบ่ได้เด้อวันนี้เด้อ
งามปานนี้แหละ
จื้อจะจ่าเศร้าเหล่าบ่ได้แล้ว จื้อได้เจ๊เจ๊แค่เลย
สวยให้ดู
ใส่ได้ดุนเติมกันหาอาจารย์
เนาะเกือบเป็นเดือน2 เดือนเลย
หอด
เอ้าซองอันนี้นะเขาใส่อุ้ย <laughs> ซองตัวนี้นะไอ้นนท์ เขาใส่เกือบเป็นเดือน ตีบตัวมดเป็นเดือนอยู่ตีบ
เออเดือนหนึงมาเดือนหนึง
ส่งหาหูผูกก็ตาย
ทุกคนเนาะ
ไม่ค่อย
จะจัดสิคน
อายุสำคัญกับผม มันเกิดวัน
คนเข้าไป
ตายวันพุธ
เรียนมาโก้ไปเดิน
คนเข้าไปเนาะ นี่ทุกคนคนเข้าไปแล้วจะเป็นสีแบบนี้
กู
แล้วมาเบิ่งกันเนาะเดี๋ยวจะสิมาอัปเดตอีกเทื่อนึงเนาะว่าใส่แล้วมันสิเป็นจังไดมันสิงามขึ้นบ่ <laughs> น่าสิใส่แท้บ่เนาะ เพราะว่าอันนี้จะเอาสูตรมาจาก TikTok เนาะทุกคนเนาะแล้วอย่าฟ้าวไปใส่นำเด้อทุกคนเด้อเลยถ้าว่าสมมุติว่างามแท้จะก็สิมาอัปเดตบอกทุกคนเนาะให้ไป
หน้าใสขึ้นหน้าใสขึ้น
ใส่สูตรนี้นำกันเนาะทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้จะก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องจะจาสาวลาวเลยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้จะเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย